สวัสดีครับต่อธนภพลีรัตนขจรนะครับ ก็ใกล้ที่จะวาเลนไทน์แล้วก็จริงๆมันเป็นวันพิเศษของผมด้วยเนาะก็ ฝากคลิปอวยพรวาเลนไทน์ถึงทุกๆคนแล้วกันครับ ก็ วันแห่งความรักก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความรักที่ดีในแบบที่ตัวเองต้องการนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าในรูปแบบแฟนหรืออะไรก็ตามขอให้รอบๆตัวมีแต่ความรักดีๆนะครับยังไงก็ Happy Valentine ครับ
เป็นวันพิเศษกับพี่ต่อเหรอ
วันเกิดไง
อ๋อ Happy Birthday พี่ต่อด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday ค่ะพี่ต่อแล้วก็ Happy Valentine ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out?
ขอบคุณนะครับ อ๋อครับพี่แต่ไม่ใช่วันนี้นะครับ ครับ
อวยพรหน่อย
อ๋อ ก็ว่าเปิดวิดีโอค้างไว้ทำไมเราน่ะ
พี่แอฟอวยพรหน่อยค่ะ อวยพรพี่ต่อหน่อยค่ะ
อวยพรเลยเหรอคะ Happy Birthday ค่ะ ก็ตอนนี้ต่อมีทุกอย่างอยู่แล้วนะ ก็ขอให้ happy แบบนี้ตลอดไปค่ะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานนะคะ ทุกเรื่องเลย แล้วก็ทำงานหนักอย่างนี้ก็ ขอให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ เย่ <laughs>